พี่น้องม สี่สิบนะครับที่ไปทบทวนสิทธิ์หลายคนนะครับได้ถามสตังค์ว่าแล้วเราจะรู้ผลเมื่อไหร่ว่าเราจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวได้รับเงิน ห้าพัน แล้วเงินจะเข้าวันไหนคลิปนี้ตอบชัดๆครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับเขาก็บอกว่าคนที่ไปทบทวนสิทธิ์นะครับเขาจะมีการแจ้งผลสิทธิ์แล้วก็โอนเงินซ้ำให้กับผู้มีสิทธิ์นี้นะครับจะมีการประมวลผลในทุกๆสัปดาห์อันนี้ก็คือข้อมูลจากทางสำนักงานประกันสังคมด้วยนะครับบอกว่าคนที่ทบทวนสิทธิ์นั้นเขาจะเอาข้อมูลของคุณนะครับไปประมวลผลทุกๆสัปดาห์นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมครับเอ่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับว่าสถานะคุณเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วหรือยังแล้วก็ในกรณีที่ถ้าคุณเนี่ยได้รับสถานะสีเขียวปั๊บนะครับทางประกันสังคมเนี่ยก็จะมีการโอนเงินรอบเก็บตกให้ในทุกๆวันพฤหัสบดีจนถึงสิ้นปีนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชมท่านใดที่ ทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเดียวคือไปเช็คผลในทุกๆวันละกันรอสถานะเปลี่ยนแล้วก็รอเงินเข้าแล้วก็อย่าลืมไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยนะครับใครบ้างนะครับที่ไปทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือว่าสถานะยังเป็นสีแดงอยู่ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับจะได้รู้ว่าใครได้แล้วสตางค์ก็จะได้สบายใจส่วนคนที่ยังไม่ได้สตางค์ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเช็คทุกๆวันละกันนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทบทวนสิทธิ์แบบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เนาะเดี๋ยวสตางค์จะไปหาข้อมูลมาให้และใครที่ยังเป็นสถานะสีแดงอยู่นะครับแล้วยังไม่ได้ไปทบทวนสิทธิ์รอให้ถึงวันที่ยี่สิบแปดนี้ก่อนถ้ายี่สิบแปดนี้ยังเป็นสีแดงอยู่ค่อยไปทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารการเงินที่เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ